วันนี้จะผัดหมี่โคราชนะคะ ใส่หมูสามชั้นจ้ะ อันนี้ เราจะ รวนหมูนิดหน่อยให้มันมันออก ให้มัน แล้วก็เอาน้ำมันจากเอาน้ำมันจากหมูนี่เลย เพราะว่าหมูเจ้านี่มัน ค่ะหมูเหลืองเลยนะคะ เหลืองแล้วก็ใส่กระเทียมไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมเทียม
ผ้าจับผ้าจับนะตรงนี้เดี๋ยวร้อน
ใส่พริกผงไปเลย เผ็ดมากเดี๋ยว น้องลิงเราคงจะกินไม่ได้ ใส่ซีอิ๊วดำไป เดี๋ยวค่อยเติมมาก็ได้ สีมันจะได้สวยเวลาเติมน้ำก็ได้ น้ำตาลนะคะ ต้องใส่น้ำตาล เราก็จะใส่น้ำเปล่าไปนะคะ ก็ใส่น้ำเปล่าไปนี่ เร่งไฟได้เลย เร่งไฟเลย ส่วนนี้เป็นน้ำมะขามจ้ะ แถวบ้านฉันทำไม่ใส่หัวหอมนะ บ้านฉันทำไม่ใส่หัวหอม ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเอาน้ำปลามาจ้ะ ถ้าต้องการให้สีมันเข้มกว่านี้ก็สามารถ เราก็ชิมจ้ะ เดี๋ยวชิม ชิมน้ำนะคะ ขาดหวาน ขาดเผ็ดเติมได้เลยค่ะ ขาดเปรี้ยว คือขาดทุกอย่างคือขาดความอร่อยไปเลย อ่ะมา เดี๋ยวจะชิมเลยนะฮะว่าน้ำมันเข้มข้นยัง รสชาติจะเอาที่ชอบเลย นอกนักหวานก็ใส่หวาน กินเค็มก็ใส่เค็มเติมไปนิดนึงโอเค ใส่หมี่เลยนะ เขาเรียกหมี่โคราชแต่มันเป็นเส้นเล็กนะ แต่ว่าเขาเรียกหมี่ ตอนนี้เบาไฟลูกเบาไฟ ใส่น้ำไปเรื่อยๆเส้นหมี่จะได้นิ่ม โอ้ย ไปวางไว้แล้วไม่รอด โอเค นี่ค่ะ เปิดไฟเบาๆตอนนี้เส้นหมี่มันจะได้ชุ่มน้ำมันจะได้นิ่ม ต้องเบาอะฮะไม่งั้นน้ำแห้งก่อนหมี่ก่อนหมี่อ่อน ไปเรื่อยโอเค ต่ออีกนิดนึง ถ้าเราจะใส่นี่ ปลาร้าปลาร้า เอาไว้โรยทีหลัง
หอม
ประมาณนั้น
หอมมาก
เดี๋ยวต้นหอมก็ถั่วงอกเหลือเราก็ไว้โรยทีหลังนะลูกนะ อ่ะ ขอชิมหน่อยนะโอ้ตักหมูซะด้วยล่ะ ไปทำงานอะไรใส่ชุดนี้พัดเลย เปรี้ยวอมหวาน ถ้าฉันกินคนเดียวฉันใส่เผ็ดกว่านี้ แต่นี่เดี๋ยวน้องๆมันกินด้วย ลิงมันกินเผ็ดไม่ได้ โอเคเรียบร้อยแพ็คไปมองมังๆเลย